ทุกคนอยู่กับ เอ้ยอันปันกับ จี โอ เหมือนเดิมแล้วนะคะ ตอนนี้ฉันได้เป็น The Potter นะคะ แต่คนที่ชื่อว่าด็อกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามตัวนะด็อก D O Y แหละด็อกด็อกเขาเป็นสีส้มนะคะ แต่ความจริงก็คือสีแดง อ่าแน่นอนไอ้สีแดงมันเป็นฆาตกรนะ เหมือนกับฉันนะ ก็ง่ายๆด็อกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ฉันต้องขอโทษคุณได้ไหมเนี่ยฉันต้องฆ่า เอาคุณด็อกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหายไปแล้วคะ ด็อกหนึ่งหนึ่งหนึ่งฮัลโหลค่ะ ด็อกหนึ่งหนึ่งหนึ่งคุณอยู่ไหมคะ อยู่ไหนยังไม่เห็นเลยกดเริ่มดิ เดี๋ยวออกก่อนนะ เดี๋ยวจะชวน เดี๋ยวคุณต้องชวนใหม่โอ้โหค้างอีก ทุกคนค้างแล้ว ทุกคนคือฉันต้องเข้าใหม่นะ ไม่ต้องห่วงว่าไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะชวนเขามาอีกรอบหนึ่ง ไม่ก็รอเขาชวนมามั้ง เล่น อ่าเมื่อกี้ ค้างหน่อยๆนะ แมวอเมจิง ติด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  ร้องเพลงเลย กิมิฮาดาวฮานาโคนาเนสเกเมฮาดาว ไม่ได้เป็นไรเปิดตาก่อนนะ โอ้ย นายเป็นตัวที่โคตรแย่เลย โอ้ยโจ๊กเกอร์ด้วย แน่ลูกน้องไปกับข้าหน่อยสิฉันกลัว เอ้ยเจ้าลูกน้องเอ๋ยเอ้า เราจะลูกน้องมานี่เร็ว เออมันไปทางนู้นเหรอ ไปทางนู้นสิ เอ้าไอ้ลูกน้อง ว้าวลูกน้องสเกลนเหรอสเกลไม่ฮานะ โอ้ติดติดโอ้โหลูกน้องฉันหายไปกับตาเลย โอ้ยให้ตายเถอะทุกคนถ้าเห็น ฉันพูด My God My God My God คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยจนกว่าจะหา Imposter โอ้ yeah โอ้ yeah อ่ะสีส้ม สีส้มฮัลโหลยังอยู่ดีไหม แนม แนม ปาก ลูกน้องฉันไม่อยู่แล้วไปแล้ว สงสัยลูกน้องคนที่ชื่อว่าด็อกอะไรสักอย่างหนึ่ง เอฟ เค มั้ง แต่ มา สืบ เลื่อนหลุดกดลบ เล่น กดชวน กดดัก คีบคีบคีบปะเปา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 เปา Jingle bell jingle bell Get you mine แป๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บปุ๊บ โอ้ยเอ้านึกว่าได้เป็นกิ้งก่าคาเมเลียนโอ้ กำลังทำหน้าโหดร้ายอยู่เลย เอ้ย มีช่างปัดปลาด้วยโอ้ยแย่เกลือเพียบเลย โคเซส้มคุณหายไปไหนแล้ว อ่ะฮะเก็บไปซะ เกะกะลูกหูลูกตา โหคุณถนัดเดินข้างนี้ก็โอเคแล้วเนี่ยดูดิ เดินได้ทั่วเลย พอดี รู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ฉันยังหาสีนั้นไม่ แต่ที่เรารู้ฉันต้อง เอ้ยค้างสมัดยาเลย ในในเห็นทุกคนเห็นคลิปของตัว โอ้มี quest ทำท่อด้วยแฮะ มุดท่อ แย่เลย ไปเจอ bye bye เฮ้ยญี่ปุ่นว่ะ เฮ้ย ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ญี่ปุ่นก็มาว่ะโหนี่เซิร์ฟคนไทยนะเว้ย
ฉันพบศพสีขาว
จุดรู้สึกดีเค
สีขาวตายแล้ว น้องกายน้องเป็นสีเหลืองอยู่น้องลองเป็นสีเหลืองได้หรอ สีเหลืองสีขาวตายไปแล้วเหรอที่ใครฆ่าล่ะ ไม่รู้ไม่ใครฆ่า ใครฆ่ารู้ไหมนะรู้ไหมเนี่ยใครฆ่าเนี่ย
ไม่เราไม่รู้ว่าเราอยู่ตรง
ไหนนะกากเอ้ยออกไปแล้วเหรอ
ผม เอาระเบิดใส่ท่อครับ
จำได้นะ อ๋อ
ผมเอาระเบิดใส่ท่อเองครับ
เน็ตหมด
ว้า
ไม่มีอะไรจะ
เมื่อกี้จะ What the heck?
Whoa, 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 whoa. I'll be thinking I come harder. เออคุณสีเขียวด็อกด็อกด็อกเออ มา ไปกับเขาเลย ฮะมานี่เร็วมานี่มานี่ ก็จริงสิทำไม เขาไม่ตามหมดเลยแฮะ เฮ้ย ไปก่อนสิ นั่นแหละเออเดี๋ยวฉันตามไป ฉันตามเน็ตไม่หมดเนี่ย ได้สิจะแวะไปด้วย นายโดนไฟช็อตเหรอ เอ้ย ไม่เป็นไร ฉันยังโอเคอยู่ ไม่ต้องห่วง ใครก็ได้ค่ายสีเหลืองดิ ตังตัง ลงหลวง ขอโทษเจ้าพิจารสี ปิ้วปิ้ว ปิ้ว ปิ้วปิ้วโอ้ double kill ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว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  เฮงสแล้วก็เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่ง เฮ้ย ไม่แย่สมัยเลย โอ้ย แล้วผมถึงก็จะโดนคิวไปซะแล้ว อ่า
พบศพเพื่อนอยู่ใกล้ๆห้องกล้องวงจรปิด
ขอไว้อะไรให้แก่สีเขียว
ตอนปิดอะไรนะก็ยังตัดกันไกลน่ะ ตอนปิดอะไรหืม ดูมันยังก็ตัดกันไกลอยู่นี่
สีม่วงเหรอไม่น่าใช่สีม่วงตายไปแล้ว
โอ้ย ไม่เก็ตอาวุธกับเพื่อนอ่ะ มาตัดกันไกลนะ
อ่ะ stop ทุกคนคือถ้า